หลายท่านคงเคยเป็นโรคกระเพาะหรือกำลังเป็นอยู่ แล้วโรคกระเพาะทำให้เสียชีวิตอย่างทันทีทันใดได้อย่างไร เคสนี้มีคำตอบมาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริญนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับมาวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องคนดังกับโรคนะครับ คุณวิวอาร์สยามเสียชีวิตอย่างกระทันหันก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวนะครับของคุณวิวอาร์สยามแล้วก็ FC ของคุณวิวอาร์สยามด้วยนะครับเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าพอหมอไล่อ่านประวัติดู ประวัติของคนไข้เนี่ย ทำให้เจอสาเหตุที่ เป็นสาเหตุแบบคล้ายๆหนังเรื่อง Final Destination นะว่ามันจะมีเหตุ 1 2 3 4 เรียง แล้วก็ทำให้คุณวิวอาร์สยามเสียชีวิตหลายท่านที่เป็น FC หมอเนี่ยคงเคยได้ยินประโยคนี้ว่า เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นเป็นลำดับขั้นตอน ก่อนที่เราจะเสียชีวิต มันต้องมีเหตุและมีผลนะครับเคสนี้ เป็นอย่างไร เดี๋ยวขอพูดจากข่าวก่อนก็คือคุณวิวอาร์สยามเนี่ยแกเป็นนักร้องลูกทุ่งมาร้องเพลงที่กรุงเทพเนี่ยจะมีร้านประจำอยู่ ระหว่างที่ร้องเพลงอยู่เนี่ยอยู่ดีก็มีอาการช็อกหมดสติ เจ้าของร้านเนี่ยต้องรีบพานำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดในตอนนั้นก็คือโรงพยาบาลรามา ไปถึงรามาปุ๊บพยายามทำการช่วยชีวิตหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการปั๊มให้น้ำเกลือหรือ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่สามารถกู้ชีวิตขึ้นมาได้เสียชีวิตทันที คุณวิวเนี่ยอายุ39ปี พอฟังแบบนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่ ก็ต้องบอกว่าเอ้ย วัคซีนหรือเปล่า <laughs> ที่เราเล่นนะต้องบอกว่า เป็นโรคหัวใจหรือเปล่า เหมือนอยู่ดีๆหัวใจหยุดเต้นไปเพราะคนเราเนี่ยจะเสียชีวิตกระทันหันเนี่ย ไม่หัวใจก็สมองใช่ไหม อย่างในคนอายุ39ปีเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่ามีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเปล่าแล้วทำให้เสียชีวิต แต่เคสเนี้ยไม่เหมือนกันเคสเนี้ยไม่เหมือนกัน เดลินิวออนไลน์เนี่ยเขาก็ไปสัมภาษณ์ญาติญาติบอกว่า เขามีโรคประจำตัวนะแต่เป็นโรคแผลในกระเพาะอาหาร รักษาโรคนี้อยู่และมีเลือดออกในกระเพาะ ไม่รู้ว่าเสียชีวิตเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า และก่อนหน้านี้ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ คุณวิวเนี่ยแกโดนไฟช็อตเนี่ยเห็นไหมแกบอกว่า วิวรักษาไฟช็อตที่ตัวดำ ก่อนขึ้นมาที่กรุงเทพ ถ้าท่านเป็นศัลยแพทย์หรือท่านเป็นหมอเนี่ยท่านฟังว่าเอ้ย ก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตถูกไฟดูดไฟช็อตคราวนี้มาพูดต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเดนิวออนไลน์เข้าไปสัมภาษณ์ญาติบอกว่ามีโรคประจำตัวเป็นโรคกระเพาะอาหารและมีเลือดออกในกระเพาะต้องบอกว่าหลายท่านก็คงเป็นโรคนี้อยู่เป็นโรคกระเพาะอาจมีเลือดออกในกระเพาะบ้าง แต่มันไม่ได้ร้ายแรงใช่ไหมมันไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดทำให้เสียชีวิตได้ และอะไรไปเหนี่ยวนำมันที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตอ่ะมาดูกันต่อ คราวนี้เพจคนลูกทุ่ง ให้ข้อมูลต่อว่า สาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนของคุณวิวอาร์สยามเนี่ยมาจากเลือดออกในกระเพาะอาหารและเกิดการช็อกเกิดขึ้น งั้นแสดงว่าเลือดที่ออกเนี่ย ต้องมีความรุนแรงมาก เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ หมอจะอธิบายที่มาที่ไปก่อน คนเราเวลาเป็นโรคกระเพาะก็อาจจะเป็นกระเพาะอาหารอักเสบภาษาแพทย์เขาเรียกว่า gastritis นะ ถ้าเป็นฉุกเฉินแบบปวดท้องมาทันทีหมอเขาก็จะให้แค่ยาลดกรดยาอะไรไปนะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื้อรัง นะเป็นมานานหลายเดือนบางคนเป็นปีๆ หมอเขาส่องกล้องตรวจนะตรวจดูหาดูว่ามีเชื้อ H. pylori อะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่าเพราะมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้กระเพาะอาหารอักเสบเรื้อรังและมีเลือดออกในกระเพาะได้เนี่ยอันนี้เป็นภาพบนศีรษะหมอเนี่ยเป็นภาพเขาใช้แกสโตสโคปส่องเข้าไป เยื่อบุในกระเพาะอาหารมีจุดแดงๆเต็มไปหมดเลยอันนี้เขาเรียกว่า pangastritis ก็คือหมายความว่ามันมีจุดเลือดออกเนี่ยเต็มไปหมดเลยกระเพาะอาหารอักเสบโดยทั่ว ซึ่งลักษณะดังกล่าวอย่างนี้นะ pangastritis เนี่ยส่วนใหญ่มักเกิดจากการกิน NSAID หรือยาแก้ปวดต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆ ในเคสประเภทไหนอะเคส ประเภทอาม่าเนาะ หรือคนทั่วไปที่มีอาการปวดเมื่อยปวดข้อปวดเข่าและกินพวกบูเฟ่ต์อย่างเงี้ย กินอยู่เป็นประจำกินอยู่เป็นประจำกระเพาะอาหารจะเป็นลักษณะดังภาพดังกล่าวแหละ คราวนี้เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะอาหารอักเสบก่อน กระเพาะอาหารอักเสบทำให้เกิดโรคกระเพาะ โรคกระเพาะทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารนะไหม แผลในกระเพาะอาหารทำให้เลือดออกในกระเพาะอาหารทุกอย่างมันมี step แบบนี้นะ สาเหตุเกิดจากอะไรบ้างเชื้อ H. pylori เดี๋ยวนี้หลายท่านคงรู้แล้วล่ะเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งอยู่ในกระเพาะอาหารของเรา สามารถตรวจได้ด้วยนะ <laughs> สามารถตรวจได้หมอเคยตรวจตอนหมอเคยส่องกล้องตรวจแล้วไม่เจออะไรส่วนใหญ่มันปนเปื้อนมากับอาหารบางชนิดกันแล้วกันนะอ่ะอันที่2กิน NSAID อย่างที่บอกว่ากินยาแก้ปวดต่อเนื่องอันที่3แอลกอฮอล์นะอันที่4มีความเครียดสะสมเป็นระยะเวลานานๆใช่ไหมอย่าง เด็กผู้หญิงนะ เครียด ไม่เคยมีอะไรพวกนี้เลยปวดข้อปวดเข่าไม่กินแอลกอฮอล์ H อะไรแล้วเลยแต่มีความเครียดสะสมเป็นระยะเวลานานๆอันที่ 5 unhealthy food กินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะนะทำให้ มีกระเพาะอาหารอักเสบ โรคกระเพาะ แผลในกระเพาะและเลือดออกในกระเพาะอาหารตามมา ท่านต้องจินตนาการตามหมอนิดหนึ่งกระเพาะเราเนี่ย เหมือนถุงน้ำร้อนมีด้านหน้าด้านหลังใช่ไหม บางคนมีแผลทะลุมาทางด้านหน้านะก็เป็นเขาเรียกกระเพาะอาหารทะลุประเภทนี้รักษาไม่ยากพอทะลุแล้วเราก็เย็บซ่อม แต่ในบางคน เป็นแผลกระเพาะเป็นแผลที่กระเพาะอาหาร และทะลุไปทางด้านหลัง ไปทะลุทางด้านหลัง อย่างที่กล่าวมาตอนต้นแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยมันมี2ตำแหน่งคือในตัวกระเพาะอาหารกับตัวของลำไส้เล็กส่วนต้น ของตัวลำไส้เล็กส่วนต้น ในส่วนของลำไส้เล็กส่วนต้นจะรักษาค่อนข้างยากกว่าเขาก็จะเรียกภาษาแพทย์นะแผลในกระเพาะอาหารเขาเรียก peptic ulcer ชื่อย่อก็ PU แต่ถ้าแผลที่ลำไส้เล็กส่วนต้นเขาเรียกว่า duodenal ulcer หรือ DU นะ DU มักจะรักษามากกว่ารักษายากมากกว่า PU นะเคสเนี้ยหมอสงสัยว่าคนไข้จะเป็น duodenal ulcer หรือ DU อ่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ไฟช็อตไฟดูด เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนที่คุณวิวจะกลับมาร้องเพลงที่กรุงเทพ คนไข้ถูกไฟดูด สามารถทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารที่เรียกว่า curling ulcer ได้หรือบางคนบอกเป็น stress ulcer นั่นแหละ เพราะเมื่อมีความเครียดเกิดขึ้นมันมีกระบวนการที่ทำให้สมองของเราหลั่งสารที่ชื่อว่าคอร์ติซอลและคอร์ติซอลเนี่ยมันไปออกฤทธิ์อย่างไรในกระเพาะอาหารเอากันง่ายๆสั้นๆก็คือว่ามันไปทำให้กรดในกระเพาะอาหารหลั่งมากขึ้น หลั่งมากขึ้นและทำให้เยื่อบุหรือเยื่อเคลือบกระเพาะอาหารเนี่ยสร้างน้อยลง <laughs> เยื่อเคลือบกระเพาะอาหารเนี่ยเป็นตัวป้องกันไม่ให้ กระเพาะอาหารเนี่ยมันทะลุเพราะกระเพาะเนี่ย มันมีความเป็นกรดถูกใช่ไหม pH ในกระเพาะเนี่ยมันประมาณสัก2 ถึง 3.5 แต่เมื่อเกิดความเครียดเกิดไฟดูดเกิดขึ้นเนี่ย เยื่อเมือกตัวเนี่ยมันสร้างลดลง และกรดในกระเพาะมันมากขึ้น pH ก็ยิ่งต่ำลงใช่ไหม มันก็เลยกัดกินทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารง่ายขึ้น กระเพาะอาหารเนี่ยมันไม่ได้ลอยอยู่ในกระเพาะแบบโดดๆด้านหลังของมันเนี่ยจะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่ เส้นเลือดใหญ่อยู่ก็เรียกว่า abdominal aorta เนาะ ตรงนั้นมันจะมีในส่วนเขาเรียกว่า celiac trunk celiac trunk เนี่ยเป็นส่วนของเขาเรียกว่าก้านของเส้นเลือดทั้งหลายแหล่เลยเนี่ยที่ออกมาจาก abdominal aorta หรือเส้นเลือดแดงใหญ่ในกระเพาะอาหารเนี่ยส่งมาเลี้ยงอวัยวะในช่องท้อง นะแน่นอนอวัยวะส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือกระเพาะอาหารใช่ไหมจะต้องมีเส้นเลือดมาเลี้ยงนะท่านก็จะเห็นเนี่ยมีเส้นเลือดมาเลี้ยงมากมาย แต่ท่านจำที่หมอพูดได้ไหมว่าถ้าแผลในกระเพาะอาหารมันเกิดทางด้านหลังเนี่ยมันจะอันตรายกว่าทางด้านหน้าและโดยเฉพาะว่าถ้ามันเกิดตรง duodenal ulcer คือในส่วนของลำไส้เล็กส่วนต้นถ้าท่านดูภาพนะกระเพาะอาหารนี่จะเป็นรูปคล้ายๆเหมือนถุงน้ำร้อนใช่ไหมแล้วคราวนี้มันจะมีส่วนโค้งหักมุมเป็นรูปตัว C ไอ้ตัวนี้แหละที่มันเกิดแผลที่เรียกว่า duodenal ulcer ด้านหลังของ duodenal ulcer หรือด้านหลังของลำไส้เล็กส่วนต้นนั้นมันมีเส้นเลือดใหญ่ตัวหนึ่ง ที่ชื่อว่า gastroduodenal เส้นเลือดตัวนี้แหละตัวอันตรายมันจะมี branch มีแขนงของมัน2แขนง anterior กับ posterior ด้านหน้ากับด้านหลังก็แล้วกัน ไอ้เส้นเลือดที่ไปทางด้านหลังเนี่ยแหละ ถ้าสมมติคนไข้นะในเคสนี้มีแผลที่ลำไส้เล็กส่วนต้น และแผลนั้นเนี่ยไปเชื่อมติดกับตัวเส้นเลือดเส้นเลือดเนี้ยชื่อมันเต็มๆนะคือ posterior superior pancreaticoduodenal ชื่อยาวแล้วมากเลยเรียกง่ายๆสั้นๆเลยนะคือ duodenal artery เส้นเลือดที่ไปเลี้ยง ของลำไส้เล็กส่วนต้นทางด้านหลัง อย่างที่บอก พอมันมีแผลแล้วมันไปทะลุถึงกันมันจะกัดกินเส้นเลือดตัวนี้ และพอมันกัดกินเส้นเลือดตัวนี้จนทะลุ เลือดมันจะออกคนไข้จะช็อกอย่างรวดเร็ว และเสียชีวิตเพราะอะไรเพราะมันต่อมาจากแขนงของเส้นเลือดแดงใหญ่ถ้าให้พูดนะเหมือนเคสที่เคยเจอก็คือเวลาท่านเปิดเข้าไปเนี่ยนะ เข้าไปหาตัวเส้นเลือดเนี่ย มันอย่างกับก๊อกน้ำซันว่าก๊อกแตกเลือดมันจะ ปื๊ด อย่างรวดเร็ว ช็อกแล้วก็เสียชีวิต ภายในเวลา ไม่เกิน10 นาทีนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนะครับนะ สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ